นี่ครับนี่ โอ้โห นี่คือ ร้อยมาลัย สูตรช่างก๊อฟครับ แล้ว
น้ำแดง
ฤดูน้ำแดงใช่ไหม
อืม
แล้วก็ หัวเชื้อสีเหียวนะครับ มีตัวเป็นโดนครับรอดยากบอกเลย เดี๋ยวรอชมผลงานได้เลยครับ นี่ เกี่ยวยังไงนะครับนี่ เพราะว่าบางทีลงคลิปไปแล้วถามนะครับว่าทำยังไงอะไรยังไงใช้อะไรนี่ครับ ทำให้เห็นเลยครับว่าทำยังไงได้ถึงได้ ครับ รอชมผลงานได้เลย ผลงาน พอครับแค่นั้นแหละ นี่เป็นไง น้ำแดงนี้ต้องร้อยมาลัย โอเคครับดูเรื่อง
โอ้โหซื้อไหนวะ
กดนู้นกดนู้น นี่เลยครับสีเขียว โหโลโก้นะครับของแท้ต้องโลโก้แบบนี้ นี่ รู้เรื่องครับ
น้ำแดงก็ใช้เปลืองนะครับ
ฉีดให้ชุ่มครับ นี่ไง เราชมได้เลย
เดี๋ยวได้ตัวสองตัวก็คุ้มแล้วขวดละ90
นี่ใช่ไหม
บาท
ใช้ไปเหอะ ในเรื่องครับโอ้โห ในเรื่องครับ นี่
ค่อยเดิน
สูตรช่างก๊อฟครับในเรื่อง
อะไรไม่รู้วะ ว่าอะไรวะ
ไหวปะ
ไม่ไหวก็ดึงเอาวะ
เอาดีครับในเรื่อง
โอ้โห ไหววะ
ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวเยอะให้หรอ
น้ำบานครับ
เห็นแล้ว
ห่างแล้ว
เปียกเปียก
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ผ่าย
โอ้
นี่
ไม่เดิน
สวยงามครับ
อ่ะ
ได้เรื่องคันติด ได้ปะ
ได้
โอเคครับนี่ สีเหียวจัดให้
สีเขียวร้อยมาลาย
ร้อยมาลายสีเหียวสูตรช่างก๊อฟครับ
สวายน้ำแดง
จัดไป เฮ้ย
เหนื่อยดิ
<laughs> วิ่งไงตอนนี้ก็ขอมาดิ ได้แล้ว
ไม่ต้องลงเรือเลยวะ
เฮ้ย
เรือไม่ต้องลงเลยวะ
<laughs> เย้ยพวกลงเรืออีก หอบเหลืองกันวะ